เอ้ย เสียงปั๊ม สวัสดีนะครับผม สวัสดีวันจันทร์นะครับวันจันทร์ทั้งวัน ก็คลิปนี้ จะมาเกาะสปริงนะครับ เพราะว่าอัพ120มาแล้วเนาะตอนนี้กำลังเหลือๆนะครับแต่ว่ารอบ ไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็จะจับยัดสปริงสักหน่อยนะครับ นี่นะเป็นของ ET แกะมาดูดีกว่า ถ้าใดสนใจก็สั่งได้นะครับ สปริงวาล์วแล้วก็ สปริงของ กาวนานะครับ สนใจก็ทักหาได้นะครับผมของผมจะเอาแค่เกาะ2พอนะครับ ถ้าอยากได้เกาะ3ก็ได้นะแล้วแต่นะครับแต่ว่าผมขอบอกเลยว่า แข็งไปก็ไม่ดีนะครับน็อกควันเปล่าๆเพราะว่ารถ กำลังมันได้แค่นี้นะครับที่ว่าจะเกาะสปริงนะครับถ้าอยากให้แรงจริงๆก็ต้องมีแคมเพิ่มนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังก่อนนะครับ สตาร์ทให้ฟังก่อน เดี๋ยวเอารอบเดินเบาก่อนนะ อันนี้คือสปริงเดิมนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ หอบมันก็จะหอบประมาณนี้นะครับ อันนี้รอบ กลางๆ สุดแล้วนะครับ ก็ไม่แรงเลยนะ <laughs> เดิมๆก็อย่างอันนี้นะครับไม่แรงเดี๋ยวต้องเติมสปริงไปสักหน่อยนะครับผม ตามนั้นนะครับเติมสปริงก็ไม่ยากนะครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับ แล้วก็เปิดฝาข้างเหมือนเดิมนะครับผมถ่ายน้ำเครื่องมาแล้วนะครับผม ปิดก๊อกน้ำมัน แล้วน้ำมันไหลหมด แล้วก็ถอด สายน้ำมันนะครับ ก็ปั๊ม แล้วก็ เปิดฝานะครับผม เปิดฝาออกมาเลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ เกาะตัวนี้นิดนึง โอเคเราได้มาแล้ว นี่นะครับสปริงกาวนานะครับ ก็ไม่ยากนะเพียงแค่ เอาอันใหม่นะครับ อันนี้นะครับใส่แทนไป ที่เดิมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นี่นะสปริงเดิมที่มาของเขานะครับ อ่อนมาก เดี๋ยวเราก็ต้องถอด ของเดิมออกมานะครับ ถอดมาแล้วนะครับผม เวลาใส่นะครับก็ เอาที่ทางที่มีสองฝั่งนะครับ นี่นะมาเกาะที่ขากาวนานะครับ แล้วอีกทางฝั่งหนึ่งมาเกาะที่ขาคันเร่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูกัน มือเดียวก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ แล้วก็เวลาใส่นะครับ ก็เอาสปริงตัวเล็กนะครับ เอาลงไปทางด้าน ในฝาเนาะอย่าให้มันออกมาโดน เฟืองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ ให้ดูก่อนนะ ทำมือเดียวก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาครีมนะครับผมดัด เข้าไปนิดนึงเพื่อที่ว่า กันมันหลุดนะครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ดัดขาคันเร่งออกมา ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมต้องทำสองมือนะเดี๋ยวจะเอาเกาะเข้าไปกับขาคันเร่งนะครับ โอเคเอาเข้าไปแล้วนะครับ ก็ดัดขามันออกนิดนึงนะเพื่อที่ว่ามันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ แล้วก็ดัด กลับไปคืนนะครับผม โอเค จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ชั้นที่หนึ่งคือตัวใหญ่นะครับ ในรอบเดินเบานะครับ ปั๊บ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 มาพอได้ครึ่งหนึ่งปั๊บ ตัวที่สองนะครับ ตัวเล็กก็จะช่วยนะครับ เป็น2 step นะครับผมอยากได้3ได้4ก็ได้หมดนะครับใครอยากได้กลมเป็นลูกขนุนก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าอยากได้ของสำนักไหนก็บอกได้อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมมาจากไหนนะครับ <laughs> นี่นะครับของเดิมเขา โอเคเนาะ โอ้แข็ง ถือว่าแข็งขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากนะครับ คนละเรื่องกันเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถ้าแข็งไปก็ไม่ดีนะบางเจ้านี่ผมเห็น แข็งตั้งแต่รอบเดินเบานะครับเนี่ยคือเป็นสปริงแข็งไปเลยก็ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับน็อกควันทิ้งไปเปล่าๆนะครับผม อ่ะต่อไปก็สปริงวาล์ว สปริงวาล์วก็ไม่ยากนะครับก็เปิดฝาวาล์วออกมานะครับเดี๋ยวจะเปิดก่อน เปิดฝาวาล์วก็น็อตเบอร์10 3ตัวนะครับผม โอเคถอดมาเลยนะครับ ต่อไปก็ เบอร์17นะครับผม ถอดง่ายมาก ใส่ฝาไว้ แล้วก็ตะเกียบนะครับเดี๋ยวถอดอันนี้ออกมาก่อน จะถอดสปริงวาล์วนะครับ วิธีการถอดก็ ไม่ยากนะครับผม ทุกเครื่องนะครับสัญลักษณ์เขาจะมี อันนี้อยู่นะครับตัวทียาวนะครับ หันตัวทีมาที่ตรงลูกศรของ อย่างอันนี้นะครับผมนี่นะเห็นตัวทีไหมเอ่ย นี่นะครับกับลูกศรตัวนี้นะครับเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าลูกสูบนะครับจะได้ยันกับ สปริงนะครับให้คือมันจะยันสุดเลย คือยันฝาวาล์วนะครับไม่ง่าย แล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะได้ถอดตัวนี้ได้นะครับ แล้วเราก็หาของกด ก็เมื่อกี้นี้ผมเอากุญแจแหวนนะครับกดดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับผม นี่ครับตัวนี้ มันจะไปล็อกอยู่นะครับ มันจะมี2อัน นี่นะครับมันจะมี2อันนะ เดี๋ยวทำให้ดู <laughs> อีกตัวหนึ่ง คือผมไม่ค่อยถนัดนะครับ กดมือเดียวไม่ค่อยมีแรงนะครับนี่นะกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ <coughs> คือต้องทำสองมือนะครับ กดเข้าไปจนดันให้มันสุดนะครับแล้วก็เอา ไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะนี่นะสองตัวนี้นะครับออกมา ถ้ากดไม่ออกก็ตีเอานะครับ เมื่อกี้นี่เด้งออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ แนวสปริงวาล์ว สปริงแต่งนะครับก็ ลวดก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็สปริงก็จะยาวกว่าเดิมนะครับผม นี่นะ มันก็ย่อมแข็งกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะอ่อนเนาะ โอเคตอนใส่ก็ ไม่ยากนะครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้วฝั่งหนึ่งนะก็ถอดท่อไอเสียออกนะครับ แล้วก็ ใช้กุญแจ เบอร์ 10 กุญแจเบอร์10นะครับแขวนเข้าไปในรูของสลักวาล์วนะครับ แล้วก็เอาน็อตหลักวาล์วของเรานี่แหละหนุนทับเข้าไปนะครับผม ตอนถอดก็เหมือนกันนะครับทำอย่างนี้ง่ายกว่านะเมื่อกี้นี้ ผมตีออกนะมันก็ออกเหมือนกันแต่ว่าก็ ยากหน่อยอย่างนี้ง่ายกว่า แล้วก็ใส่สปริงวาล์วนะครับ
ตัวไหนล่ะ
ตัวเล็ก นี่ นี่แหละ ขัดไปเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อนเพราะ นั่นแหละ ยัดเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ยัดเกือกม้าเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไขควงยัดเข้าไปนะครับผม หนึ่งตัว โอเค อย่างนี้นะครับ ใส่ไม่ยากนะใส่คนเดียวก็ใส่ได้นะครับแต่ว่า อันนี้ผมไม่มีมือนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งจับโทรศัพท์นะครับ ต่อไปก็ ใส่ไปเลยใส่ไป ใส่ให้มันชนนะครับ จะใส่ให้มันหลุบเข้าไปนะ <laughs> แล้วก็ กระเดื่องวาล์วนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะปิด ฝาวาล์วนะครับ ปิดฝาวาล์วทุกคนปิดเป็นอยู่แล้วแหละเนาะเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนเสร็จเลยนะครับ ฝาวาล์วฝาข้างนะครับ เดี๋ยวจะกระโดดไปตอนเสร็จเลยนะครับ ไล่ระบบน้ำมัน หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ปตาสตาร์ทได้ฟัง เฮ้ย เสียงปั๊ม ลองเร่งโชว์ก่อน <laughs> แรงนะครับผมคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยนะครับ แรงมาก <laughs> เอาดูว่ามันจะหอบเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังหอบเหมือนเดิมนะครับ ไอ้รอบเดินเบานะครับผม โอ้แรงสะใจไปเลยนะครับ แล้วรอบกลางๆหน่อย โอ้แรงมากแค่เกาะสปริงอย่างเดียวนะครับ สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม <laughs> โอเค ไม่แข็งเกินไปนะครับสปริงผมก็ จัดมาพอดีพอดีนะครับ ถ้าจะเอาแข็งๆก็สั่งได้ แต่ผมขอบอกเลยว่าถ้าแข็งๆไปก็เท่านั้นนะครับ น็อกควันไปเปล่าๆนะครับ เนี่ยสปริงเยอะแยะเลยมี RT ET ยันมานะครับ โอ้ลูกปั๊มจะหมดแล้วนะเหลือแค่นี้นะครับลูกปั๊มเดินหอบนะครับ2 4 6อันสุดท้ายแล้ว ก็เดี๋ยว ด้วยหัวฉีดโอ้โหหัวฉีดเดินหอบนะครับเหลือแค่6อันสุดท้าย เดี๋ยวคลิปหลังอาจจะเป็น ใส่ลูกปั๊ม เอาง่ายๆบอกของ120นะครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนลูกปั๊มเนาะใช้ลูกปั๊มเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่มสปริงไปแล้ว สุดยอด โอเคนะครับท่านใดสนใจสปริงก็ทักหาพี่สันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคาท้องตลาดทั่วไปนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ